สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ต้องบอกเลยครับว่าสาวๆบราซิลมาเก็บตัวเพื่อเตรียมแข่งขัน VNL 2023 ในประเทศไทยในรอบหลายปีนี้ สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาอีกเป็นอย่างแน่นอนครับ อย่างที่กาบี้เคยให้สัมภาษณ์ไว้เลยว่ามาที่เมืองไทยกองเชียร์ไทยสุดยอดมาก พวกเขายอดเยี่ยม แฟนๆชาวไทยของเรายอดเยี่ยมแบบที่กาบี้บอกจริงๆครับ ล่าสุดช่วงค่ำแฟนๆก็มีถือขนมที่ใส่ถุงหิ้วเรียบร้อยครับ เอาไปยื่นให้กับสาวๆบราซิลกันรัวๆเลย สาวๆบราซิลก็รับไว้ครับ แต่ละคนก็บอกว่า thank you ขอบคุณ นี่แหละครับถือเป็นอีกเสน่ห์ของกองเชียร์ชาวไทยของเราจริงๆ นอกจากที่จะเป็นกำลังใจมีความชื่นชอบต้อนรับนักกีฬาต่างชาติเป็นอย่างดีแล้ว ยังมีซื้อของซื้อขนมเป็นถุงๆเลยครับ เพื่อเอาไปให้พวกเขาไว้ได้ทานกัน แน่นอนครับว่าอาหารเหล่านี้ก็น่าจะเป็นขนมไทยหรือว่าอาหารไทยๆที่ชาวบราซิลไม่ค่อยพบเจอ แฟนๆชาวไทยก็จัดให้ครับ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอบอุ่นใจจริงๆ แฟนๆชาวไทยของเราต้อนรับสุดยอดมากๆครับ